ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ ด้านหลังของเคนวันนี้คือสนามช้างนะครับ และรถของเราวันนี้ Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย Double R หรือว่า RR นะครับ รุ่นนี้จะมี RS กับ RR ครับ RS หกเก้าเก้า คันนี้ RR เพิ่มอีก หนึ่งแสน บาทครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หลายคนสงสัยว่าทำไม หนึ่งพันสองร้อย มาขายไทย เพราะว่าตอนนี้line up การผลิตของ Triumph เกือบทั้งหมดอะมาประกอบอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว ใครที่รอ Tiger หนึ่งพันสองร้อย ก็การันตีว่าเดี๋ยวมาประเทศไทยแน่นอน วันนี้เรามาดูกันก่อนครับกับ Speed Triple rr ครับ ไปครับ วันนี้เป็นแบบ walk around นะครับ เหมือนกับ RS เลยคือเรามาขี่กันที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เพราะว่ารถคันนี้จะมีความเป็น half fairing ต่างกับ RS ตรงที่ RS เนี่ยจะมีความเป็น Naked Sport สำหรับ Street นะครับ คันนี้จะมีกลิ่นอายของความเรโทรเข้ามาด้วยชุด half fairing ของเขา handlebar แบบ clip on พักเท้าที่ดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของอช่วงล่างที่เป็นไฟฟ้าของ Öhlins เข้ามา เพราะว่า RS เนี่ยโช้คหน้า NIX โช้คหลัง ที ที เอ็กซ์ แต่ว่าจะเป็นปรับมือทั้งหมดครับ ส่วนระบบเบรกเหมือนกันมาดูกันเลยดีกว่า รอบคันกับ Speed Triple rr คันนี้เปิดไฟหน้าให้เห็นก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นไฟกลมที่ยังคงเอกลักษณ์ของตัว Speed Triple เอาไว้นะ เพราะว่าถ้าเป็น RS เนี่ยมันจะเป็นไฟตั๊กแตนตามแมลงปอแล้ว แต่ว่าอันนี้ครับยังเป็นไฟกลมอยู่ จะเห็นว่านะครับในส่วนของ fairing ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ half fairing นะที่เป็นทรงของความเป็น Cafe Racer ต้องบอกอย่างนี้เนี่ย half fairing มันคือเอกลักษณ์ของ Cafe Racer ซึ่งแน่นอนว่า Triumph เป็นรถจากเกาะอังกฤษอยู่แล้วนะครับผมและตัวพันสองเนี่ยตอนนี้มาประกอบในประเทศไทยเราหมดแล้ว จะเห็นว่าไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด Daytime Running Light นะครับคันนี้จะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีในส่วนของสีขาวด้วย จริงๆ โม่ของเขาเนี่ยเห็นครั้งแรกแล้วผมแอบนึกถึงตัว Veloce ของ เอ็ม วี Agusta ที่เป็น Sport Retro นะเออคล้ายๆกันเลยแต่ว่า Agusta เนี่ยมันไม่มาขายไทยแล้วนะครับ ในด้านของบังโคลนหน้าจะเป็นคาร์บอนเหมือนกับใน RS แต่ว่าคันนี้ที่เป็น RR จะมีคาร์บอนเพิ่มเข้ามาอีก แปด ชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง นะครับที่เป็นปีก winglet ตรงนี้นะครับ สาม สี่ นะถ้าเป็น RS เนี่ยตัวนี้จะเป็นโลหะนะครับนี่ ห้า หก นะครับ ตัวบังเฟรมถังนี้แล้วก็ เจ็ด แปด นะครับด้านหลัง fairing ตรงนี้ของเขาระบบเบรกนะครับเป็นปั๊มเบรก Brembo Stylema ที่เป็นเบรกเกรดสูงสุดแล้วสำหรับรถถนนนะครับคาลิเปอร์สี่ pot Brembo Stylema ดิสเบรกคู่หน้าครับอันนี้จะเป็นแบบ floating disc ขนาด สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นเอ่อดิสเดี่ยวนะครับคาลิเปอร์สอง pot ของ Brembo สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรระบบไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดนะ แล้วก็โช้คครับก็จะเป็น Öhlins นะครับ จะเห็นว่าเป็นปรับไฟฟ้านะ เพราะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Öhlins ตัว Smart อี ซี สองจุดศูนย์ ที่เป็น Semi Active นะครับ กระบอกใหญ่ สี่สิบสามมิลลิเมตรเลย มีการปรับ preset ได้ แล้วก็สามารถเลือกตั้งค่า fix ในส่วนของระบบการสะเทือนได้เดี๋ยวมาเข้าหน้าจอให้ดู ที เอฟ ที ห้า นิ้วนะครับ รองรับการเชื่อมต่อกับระบบนำทางนะครับ แอปพลิเคชัน ในส่วนของ GoPro นำทางได้ควบคุมบลูทูธต่างๆ ได้ ถังน้ำมันขนาดใหญ่มากๆนะครับนี่ part ที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของ อาร์ อาร์ นะ คันนี้จะเป็นสีแดงครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาภาพของตัว อาร์ เอส ขึ้นเทียบให้ดูว่านี่ครับพักเท้าเนี่ยคือเฟรมมันเหมือนกันแหละ แต่ว่าลักษณะของพักเท้านะครับ ในส่วนของ อาร์ อาร์ จะมีความโน้มไปข้างหลังมากกว่า แล้วก็มีตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าจากตัว อาร์ เอส นะครับ แต่อกไก่ต่างๆ ชุดตัวบังท่อต่างๆ ท่อไอเสีย สาม รวมออก สอง ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ Single Side Swing Arm ยางตัวนี้จะเป็น Pirelli Diablo Super Corsa เอส พี สาม ก็คือเหนือกว่าตัวนี้เหนือกว่าสายฟ้าอันนี้ก็จะคือยาง slick แล้วมันคือยาง Street Sport ที่เจ๋งที่สุดแล้วณตอนนี้นะครับ ไฟท้ายเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น shifter นะครับ ทาง Triumph จะเรียกว่าตัว Triumph Shift Assist นะครับ อันนี้เทคโนโลยีเดียวจาก โมโต ทู เลย เพราะว่า Triumph เนี่ยเขาส่งเครื่องเข้าไปเป็นซัพพลายเออร์ในการแข่งขัน โมโต ทู นะครับ ซึ่งเครื่อง โมโต ทู เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันประกอบในโรงงานที่อมตะที่ระยองด้วย แล้วก็ตอนนี้ Triumph อะรถที่ขายทั่วโลกนะครับ ก็จะประกอบอยู่ที่ระยองหมดแล้ว ที่อังกฤษที่อิงคลีเนี่ยก็จะขายแค่ในประเทศแล้ว ที่อังกฤษเนี่ยก็คือเอาจากประเทศไทยของเราเนี่ยครับทั้งหมดเลยไปประกอบหมดแล้ว ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรถคันนี้ก็ต้องบอกว่า โอ้โห เยอะมาก ๆ นะครับ Quick Shifter Assist Slipper Clutch Cornering เอ บี เอส Cornering Traction Control Riding Mode ครับ จะมี ห้า Riding Mode ด้วยกัน มี Rain มี Road Sport Rider Conflict แล้วก็มี Track จะมีอยู่โหมดหนึ่งครับ ซึ่งคือโหมด Rain เนี่ยที่เขาจะล็อกแรงม้าเอาไว้ที่ในส่วนของ เก้าสิบเก้า แรงม้านะ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจริง ๆ แล้ว สาม สูบตัวนี้ของ Speed Triple rr เนี่ยจะมีพละกำลังอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าในหน่วยของ เอช พี เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเก้าจุดห้า เอช พี นะ แรงบิดสูงสุด ร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรครับ เพิ่มมา แปด นิวตันเมตร แต่น้ำหนักของตัวรถเนี่ยเมื่อเทียบกับตัว หนึ่งพันห้าสิบ แล้วเนี่ยเบาลง สิบ กิโลกรัมครับ รวมของเหลวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้นสำหรับ Speed Triple ตัวใหม่ พันสองร้อย นะ Hand Clip On ครับเขาจะเทียบกับ อาร์ เอส นะ ต่ำลง ร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรโน้มไปข้างหน้า ห้าสิบมิลลิเมตรส่วนพักเท้าครับ สูงขึ้น สิบห้า มิล แล้วก็ไปข้างหลังอีก ยี่สิบหก มิล เมื่อเทียบกับ อาร์ เอส หนึ่งพันสองร้อย ในรุ่นโฉมเดียวกัน เจ็ด แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาให้ดูในด้านของ ตัวการ config ตัวช่วงล่างหน่อยแล้วกัน ในเรื่องของการปรับโหมดต่างๆเนี่ยก็คือเคยบอกไปแล้วนะครับ มันก็เหมือนกันเลยช่วงล่างไฟฟ้าต่างๆ นี่โหมดการขับขี่ อันนี้คือโหมด Road จะเห็นว่าในตัวนี้นอกจาก เอ บี เอส Mapping แล้วก็ Traction Control เนี่ยจะมี Suspension เข้ามา ซึ่งตัวนี้จะเป็น โหมด Road เนี่ย Suspension Comfort Setting Suspension Riding Mode นะครับ Traction Control Shift Assist เนี่ยพวกนี้ไปดูได้ในรีวิวของ อาร์ เอส นะครับ อันนี้จะมาเน้นกันที่ Suspension จะเห็นว่ามีการเปิดโหมด Advanced ได้แล้วก็ตัว Adaptive ของเขาจะมีให้เลือกทั้ง Dynamic Normal Comfort ซึ่งพอเข้าไปเนี่ย ปุ๊บเข้าไปใน Normal จะเห็นว่าเนี่ยเขาสามารถปรับได้ละเอียดเลยคือความ firm ของโช้คหน้าความ firm ของโช้คหลังนะครับความแข็งตัวเพื่อ support ของการเบรกเนี่ยเซตได้อย่างละเอียดมากๆ อันนี้คือแบบ Adaptive พอ Advanced ปุ๊บเห็นไหมพอผมเปิด Advanced ปุ๊บ มี Fix เข้ามา พอเป็น Fix เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณเซตช่วงล่างแบบตายตัวเลยนะ มันจะเป็นแข็งก็จะแข็งอยู่อย่างนั้น นุ่มก็จะนุ่มอยู่อย่างนั้น แล้วแต่ความเหมาะสมแต่ถ้าคุณเลือกแบบ Adaptive Dynamic Normal Comfort เนี่ยมันก็จะมี preset ของมัน ซึ่งแน่นอนว่า preset ของมันคุณก็จะปรับตั้งค่าได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับ Speed Triple rr คันนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองขับขี่กันในสนามครับ กับเจ้า Half Fairing Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย rr ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้แหม ต้องบอกว่าเท่แล้วก็สวยมากเลยนะ ที่สำคัญพอดูราคาแล้วเนี่ย ถ้าคุณอยากได้รถในทรงที่เป็น cruiser เนี่ย cruiser ปุ๊บคุณไปนู่นเลย Harley ตัว Sportster S อันนั้นก็ดีมากๆ ส่วนคันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
Triple rr นะครับ เราจะได้ ช่วงล่างที่เป็นไฟฟ้า Semi Active แปรผันอัตโนมัติเพิ่มเข้ามา โอ้โห มันก็จะ เนี่ย รู้สึกได้เลยว่า setup เดิม อันนี้คือโหมด track นะครับ ช่วงล่างก็จะเป็น dynamic คันเร่งตึงมาก
ส่วนสำคัญที่ต่างระหว่าง อาร์ อาร์ กับ อาร์ เอส เลยคือนี่ครับ ระบบการสะเทือนของเขาที่ถึงจะเป็น Öhlins ตัวท็อปเหมือนกัน แต่ใน อาร์ อาร์ คุณจะได้ระบบการสะเทือนโช้คแบบไฟฟ้า Semi Active จาก Öhlins ที่ทำงานแปรผันตามลักษณะพื้นผิว แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น แล้วก็ ไอ เอ็ม ยู Unit หรือหน่วยตรวจจับการเคลื่อนไหวครับ ที่จะควบคุมทั้งระบบการสะเทือน ระบบ เอ บี เอส แล้วก็ระบบ Traction Control ทำงานเหมือนกันเลยครับ ถ้าคุณเลี้ยวเข้าโค้งอยู่ ระบบการสะเทือนจะทำงานแบบหนึ่ง คันเร่งเนี่ยคุณจะไม่สามารถที่จะยัดให้หมดคันเร่งได้ เพราะว่า traction control จะตัดการทำงาน แต่พอคุณตั้งรถตรงปุ๊บ ระบบการสะเทือนจะเปลี่ยนการทำงานเป็นอีกแบบ แล้ว traction control เองก็จะปล่อยพละกำลังของเครื่องยนต์ออกมาได้รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม และแน่นอนว่าพอเป็นระบบการสะเทือนแบบไฟฟ้าแปรผันนะครับ มันทำให้ เราสามารถขับขี่ได้อย่างสนุกมากขึ้นโดยเฉพาะใน track แบบนี้ เพราะว่าระบบการสะเทือนเนี่ยจะทำงานแปรผันตามลักษณะการขับขี่ต่างๆตลอด ไม่ว่าจะเป็นในทางตรงที่เรากดเอาความเร็วสูงสุดเนี่ยโช้คของเขาก็จะทำงานแบบหนึ่งนะครับทำให้ล้อหน้าล้อหลังมีการยึดเกาะเพื่อส่งกำลังได้มากที่สุด แล้วพอเราเบรกครับ ระบบการสะเทือนก็จะเรียนรู้ว่าเราเบรกแล้ว เขาก็จะเผื่อการทำงานของระบบการสะเทือนด้านหน้า เพื่อให้โช้คหน้าไม่ยุบตัวมากเกินไปทำให้คุณมีเสถียรภาพในการเข้าโค้งได้ดีมากยิ่งขึ้น และพอคุณอยู่ในโค้งเอง ระบบการสะเทือนก็จะปรับรูปแบบการทำงานให้เหมาะสมแล้วก็รองรับการเตรียมตัวกระแทกคันเร่งออกจากโค้งของคุณด้วย ซึ่งระบบการสะเทือนของตัว อาร์ จะรู้สึกได้เลยว่ามีความ firm มากกว่า มีความเป็นสปอร์ตมากกว่า ส่วนเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงครับ แรงอยู่แล้ว สาม สูบของเขารีดพละกำลังออกมาได้อย่างรุนแรงจริงๆ แต่ทั้งสองรุ่นล็อกความเร็วเหมือนกันที่ราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามหน้าปัดเรือนไมล์ของเขา มีการส่งกำลังในแบบนุ่มนวลครับ มีแรงบิดที่มาต่อเนื่องในทุกย่านรอบ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าแล้วเนี่ย ที่แรงบิดของเขาจะ drop ในช่วง หกพัน รอบต่อนาทีเนี่ย ใน หนึ่งพันสองร้อย ตัวใหม่นี้ รอบจะยาวต่อเนื่อง รีดพละกำลังได้สูงกว่ารุ่นโฉมก่อนหน้าแบบชัดเจน ด้านระบบเบรก Brembo Stylema ก็เป็นตัวท็อปสุดของวงการของรถ production ในขณะนี้ครับ เบรกได้หนึบมากๆ เบรกได้ดีมีพละกำลังในการหยุดรถที่ยอดเยี่ยม ทำให้รถคันนี้เนี่ยถึงจะไม่ใช่ซูเปอร์สปอร์ตแท้ๆ แต่ก็มีความสนุกในการขับขี่ในสนาม ได้ไม่แพ้กับรถสปอร์ตแท้ๆเลยครับ จะต่างกันไปคือเรื่องของท่านั่ง ที่จะรู้สึกได้เลยว่าท่านั่งของ Speed Triple rr จะไม่ได้ fit in เหมือนสปอร์ตส่วนใหญ่ เพราะว่ารถคันนี้จะมาในสไตล์ของ Cafe Racer ครับ Cafe Racer เนี่ยคือการเอารถมาติดโม่งด้านหน้านะครับ ติดแฮนด์ clip on เข้าไปเพื่อใช้ขับขี่แข่งกันสนุกๆในวันหยุด Speed Triple rr ก็คือ Speed Triple RS ที่เปลี่ยนแฮนด์บาร์ออก และติดแฮนด์ clip on ที่โน้มไปด้านหน้า ใส่โม่งเข้ามาสักนิดนึง เพื่อช่วยไล่อากาศ แต่เป็นโม่งแบบ half fairing นะครับ ไม่ใช่เป็นรถสปอร์ตแบบ full fairing เหมือนกับ Daytona ซึ่งหายจากตลาดไปนานหลายปีมากแล้ว แต่ถึงจะเป็น Cafe Racer สปอร์ตแบบ half fairing ก็ยังขับขี่วาดลวดลายในสนามได้สนุกไม่แพ้กับรถสปอร์ตเลย ท่วงท่าในการขับขี่การ handling รถก็ทำได้ดี เป็นรถที่คุณสามารถใช้ไปขี่กินกาแฟในตอนเช้า ชิลๆสบายๆในโหมดการขับขี่ที่เป็นโหมด road หรือโหมด rain ที่จะ drop แรงม้าไปอยู่ เก้าสิบเก้า แรงม้าได้ หรือจะเป็นแบบนี้ครับใน track ที่ Triumph จัดให้เราขี่ไปเลยโหมดสปอร์ตโหมด track ก็มันได้เหมือนกัน เล้าอารมณ์ได้โดยที่ไม่อายรถซูเปอร์สปอร์ตหรือรถซูเปอร์ไบค์รุ่นอื่นๆในสนามเลยครับ เพราะต้องยอมรับก่อนว่าทั้ง Speed Triple RS และ Speed Triple rr เป็นรถที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการขับขี่แบบ track หรือหวดในสนามแบบรถสปอร์ต รถซูเปอร์สปอร์ตแท้ๆ แต่หลังจากที่ได้สัมผัสในสนามแข่งมาแล้วต้องยอมรับครับผมว่า Speed Triple rr คันนี้ก็ขับขี่ได้สนุกแล้วก็มีดีพอตัวอยู่เหมือนกัน กับราคาค่าตัวที่ เจ็ดแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลองพิจารณากันดูแล้วกันครับผมว่ารถคันนี้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณหรือเปล่า แต่จะบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าถ้าคุณขี่รถคันนี้บนถนน คุณจะโดดเด่นที่สุดบนถนนสายนั้นอย่างแน่นอน
โอ้ยโหมด track มันเดือดมากเลยอะ แล้วก็โห อาร์ อาร์ ถือว่าช่วงล่างไฟฟ้า โอเคนะสำหรับการเป็นรถ street ที่แบบทรงสปอร์ตแบบเนี้ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่รถที่แบบ super sport จ๋านะครับ ผมว่า ช่วงล่างถือว่าทำงานได้โอเคนะ มีความ firm ความอะไรที่แบบ เหมาะสมกับการใช้งาน แล้วพอเป็น dynamic มันก็จะ นึบๆขึ้นนะครับ ส่วน เบรกนี่ไม่ต้องห่วงดีอยู่แล้ว